ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่อง จากเด็กผู้น่าสงสารสู่ฆาตกร ณ บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายผู้หนึ่งที่อายุแปดขวบ เขานั้นทั้งไม่มีเตียงและที่นอน เขาจะไม่มีที่นอน เขาก็ยังมีอาหารและพืชผักผลไม้พอให้กินรอดชีวิตได้ เฮ้ย นี่มันจะเช้าแล้ว โอ้หิวจัง กิน อุ๊ย กินข้าวโพดดีกว่า อืม อืม นมนมนม อืม นำนำนำอร่อย แล้วก็แครอท แครอท อุ๊ย ต้นแอปเปิ้ลโตแล้ว อืมอืม หยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆ คือเรื่องที่ผมเล่า ผมช่วงนี้เนี่ย ผมเป็นไข้ครับ เสียงเปลี่ยนนิดหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ ผมจะแบบว่าเน้นไปทางที่เสียงตัวละครมากกว่า มันก็แต่ว่ามันก็จะเน้นเล่าเรื่องนิดนึงนะ ขอบคุณครับ เฮ้ย หิวน้ำจังเลย อืม รอน้ำฝน เอ๊ะ นั่นมันโรงงานอะไรน่ะ เข้าไปสำรวจดีกว่า อันอยู่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ไง จักรยานอยู่นี่ ไปกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เฮ้ย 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 ในที่สุดก็มาถึงสักที ว้าว อุ้ย มีชุดด้วย ว้าว นี่อะไรนะ อุ้ย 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 ลมพัดแรงจังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันถังอะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ นี่มันถังกัมมันตภาพรังสีนี่นา แต่ว่าไม่กล้าจับแฮะ งั้นกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย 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 เอ๊ะ ใครยิงปืนอะไรวะเนี่ย ใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เย้ มาถึงแล้ว เฮ้ย ไปแค่นิดเดียว หิว หิวมาก อืม เออ แอปเปิ้ล อืม อืม อร่อย อืม เฮ้ย เนาะ เตียงก็คงจะเป็นอันนี้แหละนะ เดี๋ยวนี่มันวัตถุอะไรวะเนี่ย เอิมช่างมันก่อนเถอะ นอนไหนดี อืม นอนไหนดีนะ อ่ะ นอนตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย นอน โอเค เฮ้ย นี่บ้านใครวะ โอ้โห บ้านทรุดโทรมขนาดนี้ บ้านผีสิงปะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ อาจจะมีคนอยู่ก็ได้วะ มันจะดีหรอ มันจะดีหรอวะ มันก็ดูทรุดโทรมอยู่เหมือนกันนะ เอาเถอะนะ ดูสิ มีแปลงผักด้วย แสดงว่ามีคนอยู่ ของฟรี เอ้ย หิวละ อืม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ใครอะ เฮ้ย แม่งมีเด็กอยู่ด้วยว่ะ แถมใส่ชุดคนจนซะด้วย เออว่ะ แต่เขาจนแบบนั้น เราให้เงินเขาไหม ให้งงให้เงินอะไรล่ะ ไปปล้นมันเลย ดีกว่าไหม เออ เดี๋ยวนะ พี่มาช่วยเอาเงินให้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง เออเออสสสวัสดีครับ พี่เอาเงินจะมาเอาเงินให้ผม หรือว่าจะเอาผมไปรับเลี้ยงครับ ไม่ใช่ แต่พี่จะมากระทืบเองไง ฮะ อะไรนะครับ กะ กะอะไรนะครับ กระทืบมึงอ่ะ มึงไม่เข้าใจเหรอฮะ เออ ใช่ ไป ไปลุมกระทืบมันดีกว่า สองนาทีต่อมา เฮ้ยเองรีบเผาศพมันเร็ว มันจะมืดค่ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนก็มาเห็น ก็ได้ก็ได้วะ เฮ้ย เสร็จละ รีบกัด รีบกลับกัน เดี๋ยวคนจะมาเห็นอีก หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เจ้าหนู ข้าจะให้เจ้าไปเกิดใหม่อีกที แต่ว่าเจ้าน่ะจะต้องเป็นคนฆ่าคนอื่นเข้าใจไหม คือมันหมายความว่ายังไงครับ ข้าหมายถึงว่าเจ้าอ่ะจะต้องไปฆ่าคนอื่น หรือเป็นแบบว่าฆาตกร เจ้าเคยได้ยินไหม เจ้าจะรับเสนอข้อตกลงนี้ไหม รับก็ได้ครับ งั้นข้าจะให้เจ้าไปเกิดใหม่ แต่เป็นฆาตกรนะ สิงไปสิงร่างของแกที่ตายอยู่ตรงนู้นนะ โอเค ในสามสองหนึ่ง โอ้ย โอ้โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หนึ่งปีผ่านไป โอ้ สงสัยฉันสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้สินะ ฮ่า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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันหน้ากากอะไรเนี่ย ดูเหมือนเจอปืนนะฮะ อืม เดี๋ยวนะ มีกระสุนอยู่นัดเดียว เอาเก็บเอาไว้ดีกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มีชุดไหมนะ อู้ มีชุดพอดี ฮะ สามปีต่อมา เฮ้ย เนาะ อยู่ที่นี่มันน่าเบื่อ ออกไปใช้ชีวิตที่อื่นดีกว่า นี่มันหน้าบ้านเก่าเรานี่นา แล้วพืชผักฉันถูกขโมยไปหมดแล้ว ไม่นะ หน่อยแน่ไอ้พวกนั้น ฉันจะต้องฆ่ามันให้ได้ แต่ว่าก่อนอื่นไปสำรวจบ้านก่อนละกัน เอ๊ะ ในนี้มีขวานอยู่นี่นะ ฮ่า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 นี่มันจะต้องสนุกแน่นอน